สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีเติมอาหารด้วงนะครับ อันนี้ก็คืออาหารที่เราผสมไว้แล้ว นะครับ อาหารก็จะผสมเหมือนตอนที่เราลงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แรกๆนะครับ ก็มีมันสำปะหลัง อาหารหมู แล้วก็เปลือกมะพร้าวสับนะฮะ เนี่ยอันนี้คือด้วงที่ อาหารมันหมดแล้วนะครับ อาหารด้วงหมดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดำๆมันไม่มีอะไรจะกินนะฮะตอนนี้ อันนี้ก็ด้วงประมาณ เนี่ย ประมาณยี่สิบห้าวันนะต้องเติมอาหารอีกครั้งนะครับ ผสมอาหารใหม่เสร็จ เราก็ยกกระมังคว่ำไปเลย ตัวใหญ่ๆ